สวัสดีครับ พบกันนะครับกับผมนะครับ อาจารย์ดอยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดในหัวข้อ Port Security นะครับตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะพูดถึงการ Config Port Security ใน Switch Cisco นะครับ เรามารู้ก่อนว่า Port Security คืออะไรนะครับ เอาง่ายๆ Port Security ก็คือการทำ Security หรือว่าการทำเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในด้านฮาร์ดแวร์นะครับคำว่าฮาร์ดแวร์ก็หมายถึงว่าระบุว่า พอร์ตที่จะต่อที่ switch ตัวนี้ครับ เครื่อง PC หรือว่าเครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องไหนสามารถใช้งานได้บ้างนะครับ ก็คือเป็นการระบุในเรื่องของ MAC address ไปเลยนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจแบบง่ายๆนะครับ ผมมีวาด Packet Tracer ไปแล้วนะครับ ปกติเนี่ย switch เรานะครับไม่เป็นยี่ห้อไหนก็แต่นะครับถ้าเป็น Cisco เนี่ยพวก 2950 2960ว่ารุ่นอื่นๆ จะมี service หนึ่งชื่อว่า Port Security นะครับ ปกติเราสายต้องไปต่ออย่างนี้นะครับ ผมก็ต่อนะ สมมติต่อไปที่0/5อย่างนี้นะครับปุ๊บ ต่อเสร็จก็สามารถ ping ได้ทันทีนะครับ ติดต่อได้ successful ไหมครับ อันนี้คือความไม่ปลอดภัยใครก็ไม่รู้นะครับ สามารถมาต่อเสร็จแล้วก็สามารถใช้งานได้ทันทีนะครับอาจเป็น PC ของคนนอกหรือใครก็แต่นะครับ มาต่อนะครับ ต่อเสร็จสามารถ ใช้งานภายในได้ทันทีนะครับ ลองคิดดูนะครับ อันนี้เป็นแค่ ต่อระหว่าง PC กับ PC นะ ถ้าข้างในเรามีพวกเซิร์ฟเวอร์อะไรด้วยก็ความไม่ปลอดภัยถูกไหมครับผมจะมา พูดถึง Port Security ให้ดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมมีการเซต Port Security ไว้ที่พอร์ต fast 0/3นะครับ พอร์ตนี้ 0/3 นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดู config เบื้องต้นนิดนึง enable นะครับ show running นะครับ ผมมีการเซต command นี้ไว้ switch port port security นะครับ แต่ไม่ได้ใส่ option อะไรนะครับ ผมจะลองใส่ option บางอย่างนะครับ interface fast 0/3นะครับ switch port port security นะครับ MAC address นะครับ sticky นะครับ อธิบายก่อนนะครับคำว่า MAC address sticky ความหมายคือ เราจะไม่ต้องไปจด MAC address มานะครับ ไม่ต้องไปจด MAC address มา อันนี้ที่ผมเซตให้นะครับ ตัวหนึ่ง อธิบายตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะ sticky หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปจด MAC address มานะครับ ตัวไหนต่อก่อนนะครับ ตัวนั้นจะได้ทันทีนะครับ หมายถึงว่าตัว switch เราจะจำว่า MAC นี้คือใครต่ออยู่นะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมจะแนะนำคือค่า maximum นะครับ MAC address นะครับ maximum ผมใส่เป็นแค่1พอนะครับ maximum 1 หมายความว่าพอร์ตเนี้ย จะเก็บ MAC address ได้แค่ค่าเดียวเท่านั้น ถ้าเกินกว่าตรงนี้นะครับ เงื่อนไขตอนนี้คือจะเป็น shutdown อยู่ เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นไงนะครับเป็นที่ผมใส่ไปนะครับ 2 ส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตรงนี้ด้วย ที่ควรจะมีนะครับ แล้วก็เซตเกี่ยวกับ Port Security นะครับ อีก 2 บรรทัดนี้นะครับ Switch Port Mode Access Switch Port Port Security นะครับ อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ ใส่ให้นิดหนึ่งจะให้ดูว่าต้อง config อะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง config ที่ port fast 0/3นะครับ ผมมีเซตไว้ switch port mode access switch port port security นะครับ switch port security MAC address sticky แล้วก็ switch port maximum เป็น 1 นะครับดูนะครับ ดูผลนะครับ ผมโชว์ MAC address table ให้ดูก่อน นะครับทดสอบผลนะครับ0/3นะ ผมลอง ping test ไป นะครับปุ๊บนะครับ ping ได้เห็นไหมครับ มีที่ตัวอื่น ping ได้นะครับ ผมโชว์ running ให้ดูใหม่ อยากให้ดูว่าตอนนี้มีการเก็บ MAC address ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วตอนนี้ค่า maximum ที่ผมใส่ไว้คือ1เนี่ยจะไม่ได้โชว์นะครับ เป็นค่า default ถ้าผมเปลี่ยนเครื่องอื่นที่ไม่ใช่ MAC นี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมจะให้ดูcommand อีก command หนึ่ง show port security นะครับ interface fast 0/3นะครับ สังเกตคำนี้นะครับ violation mode เป็น shutdown นะครับ ความหมายคือถ้าเจอ MAC address ไม่ตรงตามที่กำหนดไว้ หรือว่าเกินกว่าค่า maximum นะครับ ตัว switch จะทำการ shutdown port นี้ทันทีดูผลนะครับว่าได้ผลตามที่ต้องการไหมผมต้องตัด PC เครื่องนี้ออกนะครับ เอา PC เครื่องอื่นมาต่อ ในว่าต้องต่อที่0/3นะครับ เห็นไหมครับ แดงทันทีเห็นไหมครับ นะครับ ก็ไม่สามารถ ping ได้แน่นอนถ้าเป็นแดงอย่างนี้ เพราะว่าตอนนี้port ถูก shutdown แล้วนะครับ ดูนะครับว่าทำยังไง นะครับ ผมลอง show MAC address table ดู0/3ไม่โชว์ขึ้นมาเห็นไหมครับ ลอง show interface fast 0/3นะครับ กลายเป็นว่า down down จะมีตรงนี้ครับ error disable อันนี้เรื่อง Port Security แน่นอนนะครับผมโชว์ running ให้ดูอีกทีนึง ยังคงเหมือนเดิมนะครับถ้าผมต้องการให้ ตัวนี้ใช้ได้ทำไงครับ ก็เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนค่า maximum เป็นเบอร์2นะครับ ถึงผลว่าคือว่าผมจะเปลี่ยนค่า maximum เป็นเบอร์2นะครับ interface fast 0/3 switch port port security นะครับ maximum เป็นเบอร์2นะครับ แล้วตอนนี้เรามีคำว่า sticky อยู่อย่างแล้วผมให้shutdown ทีนึงแล้วก็ no shutdown ทีนึง นะครับ มาดูนะครับ เขียวแล้วนะครับ ตอนนี้ดูเป็นไงมั่ง นะครับ successful เห็นไหมครับ ping ได้กันนะ มาดูผลนะครับ ผมใช้ว่า sticky ช่วยนะครับ show running ดูใหม่นะครับ ตอนนี้ที่0/3เนี่ย จะเก็บค่า max ไว้ 2 ค่า ตามค่า maximum นะคือ2นะครับ แต่ถ้าผมเป็นเครื่องที่ 3 เนี่ยแน่นอนถูก shutdown แน่นอนนะครับ ถ้าไม่ใช่ 2 เครื่องนี้มาดูนะครับ เครื่องที่ 3 ดูมั่งเครื่องที่ 3 นะครับ เครื่องที่ 3 มาต่อนะครับ พอ0/3เห็นไหม shutdown อยู่นะครับ เห็นไหมครับถ้าเราไม่ต้องการบอกว่าไม่ต้อง shutdown ทำยังไงนะครับผมตัดทิ้งก่อน ต่อเส้นเดิมนะครับ ต่อ MAC เดิมที่ใช้งานได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเดิมมาต่อเนี่ยก็ยัง shutdown อยู่ การจะปลดการ shutdown ก็ต้อง shut no shut นะครับ interface fast 0/3นะครับ ก็ต้อง shutdown no shutdown นะครับ กลับมาใช้ได้นะครับ กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม ทีนี้อันนี้คือความปลอดภัยนะครับ แต่ถ้าเราต้องการสะดวกมากขึ้น ตอนนี้เนี่ยถ้า show running นะครับ จะมีแค่ 2 เครื่องที่ใช้งานได้นะครับ 2 เครื่องที่เก็บด้วย sticky นะครับ ทีนี้ถ้าผมต้องการบอกว่าถ้าเครื่องอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่2เครื่องนี้เข้ามาใช้ไม่ได้แต่ไม่ต้อง shutdown นะครับ ผมจะเปลี่ยนโหมดก็คือโหมดที่เป็น violation ที่ผมโชว์เมื่อกี้ให้ดูเดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกทีนึงนะครับ โชว์ interface สวัสดีครับ show Port Security interface fast 0/3นี่นะครับ ผมจะเปลี่ยนโหมดนี้นะ จาก shutdown เป็นตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวอธิบายนิดนึง face fast 0/3ผมจะเปลี่ยนครับ switch port Port Security violation ก็จะมาให้ดูนะครับ ตอนนี้จะมี 3 โหมด คือโหมด protect restrict นะครับ หรือ shutdown นะครับ ตอนนี้ default เป็น shutdown อยู่นะครับ 2 โหมดนี้ความแตกต่างคือถ้า protect เนี่ยจะป้องกันนะครับ แต่ไม่มีการเก็บ log เก็บประวัติว่าเจอกี่ครั้ง แต่ถ้า restrict เนี่ยจะเก็บด้วยว่ามีการMAC address ผิดกี่ครั้งนะครับ หรือว่าจำนวนเกินกี่ครั้งผมว่าผมขอเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ restrict นี่นะครับ อันนี้ผม config เพิ่มนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็ลองไปฝึกทำนะครับ เพื่อความชำนาญ วิดีโอก็สามารถเปิดย้อนดูได้เห็นไหมครับนี่ครับที่ผมเซตตอนนี้ที่ผมเปลี่ยนเป็นเบอร์2นะ restrict นะครับ เอาไปดูผลนะครับ นิดนึงดูผลนะครับ เอาขอตัดตัวนี้ออกก่อนนะครับ เอาตัวที่เป็น MAC ของตัวเองเนี่ยต่อ0/3เห็นไหมครับ ทดสอบ ping ดู บอก successful ได้เห็นไหมครับ แต่พอเป็นตัวที่ไม่ใช่ MAC ของตัวเอง ที่อยู่ในพอร์ต0/3นะครับมาต่อนะครับ จะให้ดูว่ามันจะไม่ down เห็นไหมครับยังเขียวนะ แต่พอ ping test นะครับ ping ตัวนี้มาตัวนี้เห็นไหมครับ จะ ping ไม่ได้นะครับ fail เห็นไหมครับ ไม่ down แต่ว่าใช้งานไม่ได้นะครับ fail เห็นไหมครับ แล้วก็ให้ดูอีกนิดนึงด้วย พอโชว์ตัวนี้นะครับ โชว์ Port Security 0/3นะครับนี่ครับ จะมี Security Violation count 3ครั้งนะครับ แล้วลองโชว์ interface ดูนะครับว่าขึ้นอะไรนะครับ ก็ขึ้นปกติไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็สามารถโชว์นี้ได้เห็นไหมครับเดี๋ยวก็มีไม่ใช่เจ้าของเครื่องไม่ใช่เจ้าของ MAC นะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ความรู้พอสมควรนะครับ เกี่ยวกับ Port Security นะครับ ที่เหลือก็ทุกคนไปประยุกต์ใช้เอง อันนี้ที่ผมสอนก็มีการปรับแต่งตัวนี้นะครับหรือว่าถ้าใครอยากใส่manual ก็ไปจด MAC address มานะครับ ปรับค่า maximum ปรับ version mode โอเคไหมครับ ก็ลองทำดูนะครับ ไว้พบกันวิดีโอต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ